มาเป็นออแพร์ที่อเมริกา มีเงินส่งกลับไทยจริงหรอ แล้วตั้งแต่ใช้แอป Sendwave มา เพื่อนๆมีคำถามอะไรบ้าง วันนี้นัทรวบรวมคำถามที่เพื่อนมีข้อสงสัย แล้วก็เดี๋ยวมาดูคำตอบได้ภายในคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Nut Loma วันนี้นะคะนัทก็จะมาทำคลิป Q&A เกี่ยวกับ Sendwave นะคะแล้วนัทก็ได้ทำ Q&A ใน IG Story นะคะ วันนี้นัทก็เลยรวบรวมคำถามมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆค่ะ เกี่ยวกับการโอนเงินทางแอป Sendwave นะคะคำถามแรกนะคะ ส่งเงินกลับไทยจากประเทศอะไรได้บ้าง เราสามารถส่งเงินกลับไทยได้จากอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส และก็ UK นะคะ สหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ 4 ประเทศนี้นะคะ ก็สามารถส่งเงินกลับไทยด้วยแอป Sendwave ได้นั่นเองค่ะ มาถึงข้อที่ 2 นะคะ แอป Sendwave รับสกุลเงินอะไรได้บ้างนะคะ ก็มีสกุลเงิน USD จาก USA เนอะ CAD จากแคนาดา แล้วก็ยูโรจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ GBP จาก UK นั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สกุลเงินที่เราโอนเนี่ย มันก็จะไปส่งที่บัญชีไทย คนที่อยู่ไทยก็ได้รับเป็นเงินสกุลบาทนะคะทุกคน ส่วนคำถามข้อที่ 3 นะคะ ส่งเงินกลับไทยยังไง ก็นี่เลยนะคะ ใช้แอป Sendwave เลยนะคะทุกคน ครั้งแรกนะคะถ้าเพื่อนๆโอนครั้งแรกเพื่อนๆต้องใส่โค้ด Nut loma ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเงินเพิ่มด้วยเนาะ แต่พอครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดที่ผู้รับนี้ได้เลยเนี่ย recipient แล้วก็กดบวกตรงนี้เนาะเมมประวัติไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็กดตึ้ง แต่นี่นัดยังไม่พร้อมโอนนะคะ ตังหมดแล้ว <laughs> ส่วนวิธีการโอนนะคะ ก็ง่ายๆมากๆเลย ก็นัดก็เคยทำคลิปโอนเงินครั้งแรกไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนไปกดดูกันนะคะ ข้อที่ 4 โอนเงินกลับไทยด้วยแอป Sendwave มีค่าธรรมเนียมจริงหรือเปล่า มีแอบแฝงอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยทุกคน คือคำตอบเลยไม่มีนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ นัดโอน 2 ครั้ง ไม่มีค่าธรรมเนียมจริงๆนะคะ เลิศ แล้วในการโอนเงินกลับไทยเนี่ยใช้เวลานานไหม คนที่อยู่ไทยเนี่ยต้องรอนานไหมถึงกว่าจะได้รับเงินนะคะ 96% นะคะ ทางแอปเนี่ยเขาบอกมาว่าจะได้รับเงินภายใน 15 นาทีค่ะ แต่ว่านัดโอนเงินกลับไทยไปแล้วนะคะ 2 รอบ จากประสบการณ์ของ Nut loma เนี่ยส่งเงินกลับไทยแค่ 5 นาทีเองค่ะทุกคน คนที่อยู่ไทยก็ได้รับแล้ว ก็คือเลิศ ก็คือปังแม่ ก็คือส่งเร็ว เรทดี ฟรีค่าธรรมเนียม กราบ Sendwave ค่ะทุกคน ขอบคุณที่แบบมีแอปดีๆนี้ขึ้นมานะคะทุกคน ไปค่ะ มาดูข้อต่อไปอย่าเพิ่งกด drop off นะคะทุกคน คำถามนี้ก็คือถ้าเราส่งเงินกลับไทยเนี่ยผู้รับเงินนะคะ เราต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เราก็ใช้ 3 อย่างค่ะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ ชื่อธนาคาร แล้วก็เลขบัญชีนะคะ ใช้ 3 อย่างนี้เราก็สามารถส่งเงินกลับไทยได้แล้วค่ะ ต้องเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษเท่านั้นนะทุกคน นี่นะศศิประชานะใส่ชื่อไทยไปเลย ก็ not delivery นะคะ เพราะว่ามันน้องไม่ได้ไปต่อนะคะ พอน้องใส่ชื่อไทยแล้วคราวนี้นัดก็เลยทำการเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยส่งได้แล้วนะคะ นี่ ถ้าเราส่งผิดนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนที่เราจะส่งเนี่ย มันจะมีหน้าอย่างนี้มาให้นะ ให้เราเช็ค confirm ทุกอย่างก่อนที่จะกดส่ง นัทนะคะ แนะนำว่าทุกคนเนี่ยต้องตรวจสอบชื่อที่อยู่ผู้รับชื่อธนาคารอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนกดส่งเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยพลาดไปแล้วจริงๆนะคะ ทางแอป Sendwave นะคะ เขาก็จะมี call support นะคะ ทุกคนนี่เลยตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปติดต่อแอป Sendwave ได้เลยค่ะ ข้อที่ 8 กันแล้วนะทุกคน คำถามก็คือเราสามารถส่งเงินไปยังผู้รับเนี่ยที่สกุลเงิน USD หรือว่าส่งเงินกลับไทยที่บริษัทธุรกรรมธุรกิจของที่ประเทศไทยได้หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือ คำตอบนะคะก็คือไม่ได้นะคะ เราสามารถส่งเงินกลับไทยเนี่ยไปยังบัญชีส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเข้าสู่บัญชีธุรกิจธุรกรรมอะไรที่ไทยได้นะคะ ทุกคนธุรกรรมนี้นะคะ ก็จะถูกปฏิเสธค่ะ สามารถส่งเงินกลับไทยไปยังบัญชีที่ไทยอะไรได้บ้างนะคะ มีหมดเลยค่ะทุกคน 30 ธนาคารชั้นนำของประเทศไทย นี่มันเลขอะไรวะเนี่ย 30 ธนาคารชั้นนำของประเทศไทยนะคะ มีหมดเลยค่ะ ธนาคารดังๆ ก็กสิกร ไทยพาณิชย์ กรุงศรี กรุงไทย กรุงเทพนะคะ มีหมดเลยนะคะทุกคน นี่หรือเพื่อนๆจะไปดูเพิ่มเติมได้ที่แอป Sendwave เลยนะคะ เขาก็มีอยู่เนาะ พี่สาวนะใช้ TMB นะคะ ธนาคาร TMB ก็มีค่ะ แล้วสามารถส่งเงินกลับไทยขั้นต่ำได้เท่าไหร่นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 USD ค่ะทุกคน 1 ดอลก็สามารถส่งได้แล้ว หรือว่าที่จะเป็น 1 CAD 1 ยูโร 1 GBP ก็ส่งได้นะคะทุกคนขั้นต่ำแค่ 1 ดอลเองค่ะทุกคน แล้วโอนเงินกลับไทยนะคะ ได้มากสูงสุดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยนัทลองส่ง 1,000 นะคะ มันก็จะขึ้นว่าไม่สามารถส่งเงินกลับไทยได้เกิน 999 ใน 1 วันนะคะ แต่ว่ามันมีวิธีที่เราสามารถส่งเงินกลับไทยได้สูงสุด 2,999 ดอลต่อวันได้ด้วยนะคะทุกคน โดยที่เราจะต้องยืนยันตัวตนโดยใช้เอกสารทางราชการ แล้วก็ติดต่อไปกับทางแอป Sendwave นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองค่ะ ก็สามารถส่งเงินกลับไทย 2,999 ดอลต่อวันหรือ 12,000 ดอลต่อเดือนเลยค่ะทุกคน แต่ว่านัทนะคะก็ไม่ได้มีตังส่งเงินกลับไทยเยอะขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็ แค่เนี้ยก็พอใจแล้วค่ะ เพราะว่าเงินน้อยอยู่นะคะ ก็แอปนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าฟรีค่าธรรมเนียม มาถึงข้อ 12 กันแล้วนะคะ ทางแอป Sendwave จะส่งข้อความแจ้งเตือน notification ให้กับผู้รับที่อยู่ประเทศไทยหรือเปล่า คำตอบก็คือแอป Sendwave นะคะ ไม่ได้ส่งข้อความแบบอยู่ได้รับเงินแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ บัญชีที่อยู่ประเทศไทยนะคะ จะเป็นการแจ้งเงินให้กับเพื่อนๆเองนั่นเองค่ะ เพราะว่าแต่ว่าทางผู้ส่งเนี่ยสามารถเช็คได้นะคะ มันจะขึ้นว่า Delivery เรียบร้อยแล้วนะ Nut loma อะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนถามใน IG ว่าถ้าเราโอนเงินกลับไปบัญชีไทยแล้ว อยากทราบว่าแอปธนาคารไทยในต่างประเทศใช้ได้ไหมนะจะมาโชว์เพื่อนๆค่ะ ไหนวะ อันนี้คือโทรศัพท์ใหม่ iPhone 13 ไม่โปร 128 จิกะไบต์นะคะ ก็คือไม่มีแอปบัญชีที่ไทยนะ เพราะว่านัดไม่ได้โหลดมาเนาะ แต่ว่าโทรศัพท์เก่านะคะของนัดที่เอามาจากไทยเนาะ นี่โน้ต9ก็สามารถใช้แอปธนาคารที่ไทยได้ปกติเลยค่ะทุกคน นี่ เอาโทรศัพท์มาจากไทย แล้วก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยมาจากไทย ก็สามารถใช้แอปธนาคารได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์ใหม่นะคะ นัดไม่กล้าลองเนาะ กลัวแบบว่าดาวน์โหลดมาแล้วแบบใช้ไม่ได้แล้วนี้เด้งออกอะไรเงี้ย นัดไม่รู้นะ แต่ว่า โทรศัพท์เก่านัดทำได้ทุกอย่างเหมือนตอนอยู่ที่ไทยเป๊ะเลยค่ะคำถามที่ทุกคนสงสัยเยอะที่สุดนะคะ แอป Sendwave ไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วจะแอป Sendwave มันอยู่ได้ยังไงนะคะ ก็คือแอป Sendwave นะคะ เขาเอาส่วนต่างเล็กๆน้อยๆ จากอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ มาเป็นแบบให้เขาอยู่ได้เล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะทุกคน แต่มันเป็นข้อดีสำหรับเรานะคะ เพราะว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะทุกคน นัดไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะคะ มีคนถาม Nut Loma มาว่าเนี่ยมาเป็นออแพร์ที่อเมริกามีเงินส่งกลับไทยจริงๆหรอพี่นัทตามกฎมาได้แค่ 197.75 อะไรประมาณเนี้ย คือมันมีส่งกลับไทยจริงๆหรอ ต้องบอกก่อนนะคะว่าโครงการออแพร์เนี่ยเรามาอยู่ที่บ้านของ Host Family เนาะ ค่ากินค่าที่นอนเนี้ย ค่าเดินทางเราไม่ต้องเสียเลยนะ เผลอๆบางบ้านให้ค่า Uber รายอาทิตย์ออแพร์เนี่ยมันน้อยไหม ถ้าเทียบกับคนที่อยู่ที่นี่นะคะ มันคือแบบน้อยมากนะคะทุกคน แค่แบบไปเที่ยวแบบประหยัดสิ้นเปลืองนี้อ่ะเงินหายหมดแล้วนะคะ Host Family เนี่ยเขาแบบ appreciate you มาก แล้วก็แบบว่าให้ extra you เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะทุกคน host ที่ให้ extra เพื่อนๆเยอะๆเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นบุญของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมีเงินส่งกลับไทยได้ มีเงินใช้ชีวิตเป็นของตัวเองได้ แต่นะไม่ได้บอกว่า 197.5 ตามกฎเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะ มันอยู่ได้ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าเรามาที่อเมริกาเนี่ยเรามาแบบส่งเงินกลับไทย หรือเรามาเที่ยวมาแบบตะลุย 78 รัฐ มาตะลุยแบบ 10 รัฐอะไรอย่างเงี้ย ลองคำนวณดีๆนะ ว่ามันเดี๋ยวเราก็ต้องจ่ายภาษีอีกด้วยใช่ไหม ก็ขอบคุณแอปพลิเคชัน Sendwave ด้วยนะคะที่ มีแอปดีๆอย่างนี้มาให้ได้ลองใช้เนาะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Nut Loma นะคะ จับมือ Nut Loma ไปถึง 5,000 sub ด้วยกันนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ยังไงก็บ๊ายบาย อย่าลืมใช้โค้ด Nut Loma ด้วยนะคะ